ขายที่ดิน เนื้อที่ 1 ไร่ 3 ตารางวา ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เอกสารสิทธิ์เป็น นส 3 ก ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู การคมนาคมสะดวก ถนนด้านหน้าที่ดินเป็นถนนลาดยาง 4 เลน ที่ดินอยู่ห่างถนนประมาณ 45 เมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอทุ่งเสลี่ยมประมาณ 10 กิโล อยู่ในแหล่งชุมชน ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงที่ดิน เหมาะสำหรับซื้อไปปลูกบ้านพักอาศัย หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายรวม 650,000 บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094 4642 361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ